ห่อละ5 บาท วันนี้เรานำเห็ดเข็มทองมาจำหน่ายกันห่อละ5 บาท
อันนี้เนื้องัวเด้อจ้าหอยโอนโตนเฮ็ดตีนเด้อพุ่นนะ
ห่อละ5 บาท
เห็นฮอดขาฮอดตีนให้พร้อมเด้อของแท้เด้อนี่เด้อ
วันนี้เรา
ของแท้เด้อนี่
มาจำหน่ายกันห่อละ5 บาท
เห็นฮอดขาฮอดตีนเรียบร้อย
28ครับ28 แม่
จ้า เนื้อเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ งามเด้อค่ะ ค่ะตับหวานก็มีเด้อค่ะ
จำหน่ายกันห่อละ5 บาท เห็ดเข็มทองห่อละ5 บาทเข็มทอง
จ้า ไปเลยลูกไปเลย
วันนี้เรา
มีปลาด้วย
แม่เป็นเงินก้อนเมื่อกี้เดี๋ยวว่า440ป่ะคนละคนบ้านคนไหน
ขนมขนมค่ะขนมค่ะ ขนมไข่เต่าด้วยจ้านี่มา ค่ะ ค่ะมาเที่ยวตลาดค่ะ อันนี้ค่ะ หมูค่ะ จ้า
เห็ดเข็มทองห่อละ5 บาท เห็ดเข็มทองห่อละ5 บาท วันนี้เรานำเห็ดเข็มทองมาจำหน่ายกันห่อละ5 บาท เห็ดเข็มทองห่อละ5 บาทเห็ดเข็มทองห่อละ5 บาท เห็ดเข็มทองห่อละ5 บาท วันนี้เรานำเห็ดเข็มทองมาจำหน่าย
มีแต่ของเป็นตาแซ่บเลยจ้าพุ่นนะเต็มอยู่
เห็ดเข็มทองห่อละ5 บาท เห็ดเข็มทองห่อละ5 บาท วันนี้เรานำเห็ดเข็มทองมาจำหน่ายกันห่อละ5 บาท
ลูกชิ้นค่ะ ตลาดเพิ่นตลาดใหญ่ๆเด้ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นไก่ค่ะ ไก่พันธุ์ค่ะ ไก่พันธุ์ไข่ย่างดีเลยจ้านี่ ไก่พันธุ์ไข่อันนี้ก็มีแต่ไข่จ้ะ ต่อมานี่ก็เป็นปลาเลยค่ะ เป็นปลาปลาเพิ่นคั่วไปแล้วอย่างดีแล้วค่ะ เป็นกิโลกิโลละ60 บาทนะคะปลางามงามพุ่นนะ โลละ60 บาทนะคะลองดูนะ ค่ะ ค่ะ ตลาดเพิ่นกว้างเลยค่ะ อันนี้เป็นกุ้งนะคะค่ะ กุ้งเลยค่ะ ยังไงอันนี้ก็เป็นปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกค่ะ อันนี้เป็นเนื้อหมูนะคะ ค่ะอันนี้เป็นเนื้อหมูค่ะกิโลละ160ค่ะ จ้ะ